สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ ในวิดีโอสรุปเกมที่เปิดตัวในงาน The Game Award ที่ผ่านมา หนึ่งในเกมที่ผมดอกจันไว้กับตัวเองว่าอยากจะมาทำข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมนั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า Skull and Bones เกมที่จะมอบประสบการณ์การเป็นโจรสลัด ซึ่งต้นตอในการพัฒนาเกมนี้ก็มาจากความสำเร็จของ Assassin's Creed Black Flag Ubisoft ก็เลยเปิดโปรเจกต์เกมใหม่ของพวกเขา โดยตัวเกมจะโฟกัสไปที่การทำสงครามต่อสู้กันกลางทะเลทว่าอุปสรรคหลากหลายอย่างก็เลยทำให้ Skull and Bones มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างและทิศทางหลายครั้งนะครับ กระทั่งล่าสุด ความชัดเจนของเกมที่มากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับวันวางจำหน่ายที่เปิดเผยออกมาแล้ว ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าครั้งนี้เราน่าจะได้เล่นเกมนี้กันแบบจริงจังสักที นอกจากนั้นนะตอนที่ประกาศวางจำหน่ายได้ไม่นาน ทาง Ubisoft ก็ยังปล่อยวิดีโออธิบายระบบการเล่นโดยรวมออกมาด้วย ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของ The Moof วิดีโอนี้ครับ จะได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้คุณผู้ชมว่าจะ Preorder เกมนี้หรือไม่ สุดยอดกระเป๋าสตางค์ GIAN FERRENTE ครบเครื่องทั้งการออกแบบที่สวยเท่เฉียบคมใช้ได้ทุกสถานการณ์ ผลิตจากหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลี โดดเด่นเรื่องเทคโนโลยี RFID ที่ช่วยป้องกันข้อมูลความปลอดภัยของบัตรสำคัญที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋า และการออกแบบที่เน้นความบางเพียง 0.5 เซนติเมตร เก็บสบายทั้งกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อ GIAN FERRENTE มีคอลเลกชันให้เลือกมากมาย แต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นเบอร์โต โรมานีและที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือวิสโก อีกทั้งทางแบรนด์มีบริการสลักชื่อลงบนกระเป๋าให้ด้วย สั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์และ Shopee ของ GIAN FERRENTE แน่นอนว่าใช้ Code The Moof รับส่วนลดพิเศษ 100 บาทไปเลยครับ Skull and Bones จะเป็นเกม Open World Action RPG ที่ให้ผู้เล่นรับบทเป็นโจรสลัดแห่งน่านน้ำมหาสมุทรอินเดีย ภายใต้ช่วงเวลาที่เป็นยุคทองของเหล่าโจรสลัด เกมจะรองรับทั้งการเล่นแบบโซโล่และ co-op เป้าหมายก็เพื่อไต่เต้าจากลูกเรือตัวเล็กๆ ให้กลายเป็นกัปตันเรือโจรสลัดระดับสูง เรื่องราวจะเริ่มต้นจากยุทธนาวีระหว่างเรือของเรากับโจรสลัดอีกกลุ่มหนึ่งครับ หลังจากที่พ่ายแพ้ยับเยิน ตัวเอกและลูกเรือผู้รอดชีวิตจะมาเกยตื้นณจุดเรือล่มบนเกาะห่างไกล ตรงนี้ผู้เล่นจะได้เลือกหน้าตาตัวละครของตัวเองครับ จากนั้นเราจะได้เจอกับพันธมิตรคนแรก เธอมีชื่อว่าแอสนา แอสนาจะเป็นผู้ช่วยคนสำคัญในการเดินเรือ แล้วก็ยังคอยแนะนำให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับมหาสมุทรอินเดีย รวมไปถึงวิธีการล่องเรือ เพื่อที่วันหนึ่งเราจะได้มุ่งสู่ความมั่งคั่งและชื่อเสียงในฐานะโจรสลัดตัวฉกาจ ผู้บรรยายบอกว่าเกมจะมีระบบแต้มชื่อเสียงด้านลบหรือว่า Infamy ที่จะเป็นหัวใจสำคัญของระบบการเล่น เมื่อ Infamy เยอะขึ้นก็จะเป็นการปลดล็อก quest ใหม่ครับ เป็นตัวขับเคลื่อนเกม progression แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้เราได้สร้างเรือที่ลำใหญ่ขึ้นนำไปสู่ภารกิจที่ท้าทาย เพื่อให้ได้รับสมบัติที่เยอะกว่าเดิม แน่นอนว่าระดับชั้นของโจรสลัดหรือว่า Pirate Rank ก็จะสูงขึ้นด้วย เขาเล่าต่อว่าหลังจากที่รอดชีวิตมาได้นะครับ เราจะเดินทางไปยังเกาะเซนต์แอนหนึ่งในฐานที่มั่นของเหล่าโจรสลัด ที่นี่เราจะได้เรียนรู้วิถีของพวกเขา บนเกาะจะมี NPC มีช่างตีดาบ ช่างต่อเรือ ผู้เล่นจะได้เริ่มต้นสร้างเรือลำแรกที่นี่ โดยเราจะต้องหาทรัพยากรมาเป็นวัสดุในการก่อสร้าง เกี่ยวกับเรือแต่ละแบบก็จะมีค่าพลังความสามารถเฉพาะตัวนะครับ มีฟีเจอร์ที่ให้ผู้เล่นได้ปรับแต่งเรือในหลากหลายส่วน เช่นปืนใหญ่ long gun ที่ใช้ยิงทำลายจุดอ่อนของเรือศัตรูจากระยะไกล Demi Cannon จะมีคุณสมบัติเหมือน shotgun ที่มีอานุภาพรุนแรงเมื่อยิงในระยะใกล้ โครงสร้างด้านนอกของเรือก็จะทำหน้าที่เป็นดั่ง ship armor เกราะคุ้มกันที่มีคุณสมบัติต้านทานหลาย ๆ แบบนะครับ ตั้งแต่สถานะป้องกันน้ำที่ทะลักเข้ามา สถานะป้องกันเพลิงไหม้ ความต้านทานการระเบิด และความแข็งแรงของเรือเมื่อมีการชนกับเรือลำอื่น Ship rank ที่สูงขึ้นมากเท่าไหร่ ผู้เล่นก็จะสามารถติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ๆ ลงไปได้มากขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้จะส่งผลต่อการเล่นด้วย เช่นการเพิ่มอัตราการฟื้นฟู stamina ให้กับลูกเรือ หรือว่าเพิ่มความเร็วในการบรรจุกระสุน เรือจึงเป็นหัวใจในการเดินทางผจญภัยของเราครับ ฉะนั้นการเตรียมพร้อมและพัฒนาศักยภาพของเรือ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของ Skull and Bones ทีนี้เนื้อหาในส่วนที่ 2 ผู้บรรยายบอกว่าเมื่อเตรียมเรือพร้อมแล้ว ก็จะเข้าสู่การเลือกเป้าหมายในการโจมตี ซึ่งองค์ประกอบสำคัญของระบบการเล่นเกมนี้ก็คือสงครามยุทธนาวี มหาสมุทรอินเดียในเวอร์ชัน Skull and Bones จะถูกออกแบบมาให้เราได้เจอกับผู้เล่นคนอื่น ที่กำลังทำภารกิจเป้าหมายของตัวเองครับ ภารกิจเหล่านี้จะมาในหัวข้อที่เกมเรียกว่า contract หรือว่าสัญญาว่าจ้าง ซึ่งถ้าพูดในบริบทของความเป็นเกมก็คือภารกิจที่ผู้เล่นรับมาแล้วก็จะต้องทำให้สำเร็จ ภารกิจเหล่านี้เราสามารถเล่นแบบ single player หรือว่าจะเล่นร่วมกับเพื่อนคนอื่นก็ได้ โดยการเล่นกับผู้เล่นคนอื่นก็จะใช้การยิงพลุสัญญาณ เพื่อเรียกเรือผู้เล่นที่อยู่ในละแวกนั้นเข้ามาช่วยต่อสู้ครับพลุสัญญาณก็น่าจะคล้ายๆกับระบบชวนเพื่อนใน Monster Hunter นั่นเอง รายละเอียดของภารกิจในช่วงแรกก็จะมาในรูปแบบที่ให้เราโจมตีเรือขนส่งสินค้า ภารกิจล่าค่าหัวที่มีเป้าหมายเป็นโจรสลัดวายร้าย ทั้งนี้ไม่ว่าศัตรูจะเป็นใครนะครับ สิ่งแรกที่ผู้เล่นจะต้องทำในระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจก็คือ การประเมินเรือศัตรูที่จะประกอบด้วยรายละเอียดของ ship rank ชนิดของเกราะคุ้มกัน อาวุธที่พวกเขาใช้ และทรัพยากรที่สามารถแย่งชิงมาได้ ข้อมูลของเรือศัตรูที่เราได้มายิ่งรู้เยอะเท่าไหร่ ก็จะทำให้เราสามารถเตรียมเรือให้ได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น ท่ามกลางการต่อสู้บนท้องทะเล สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็จะประกอบด้วยสมบัติและสิ่งของต่างๆ เพิ่มเติมก็คือทรัพยากรก็อาจจะได้มาจากการสำรวจด้วยครับ เช่นบางครั้งเราอาจจะไปเจอซากเรือ เจอแหล่งตัดไม้บนเกาะ หรือว่าวัสดุที่ได้ระหว่างการเดินทาง บรรยากาศของเกมบนฝั่ง นอกจากจะมี NPC ที่จะช่วยเรื่องการพัฒนาเรือแล้ว บนเกาะและแหล่งชุมชนยังเต็มไปด้วยเรื่องราวและตำนานแสนน่ากลัวจากห้วงลึก อย่างใน trailer ก็จะมีปรากฏเป็น monster จากท้องทะเล ฉะนั้นการตามรอยเรื่องราวเหล่านี้ก็จะช่วยส่งเสริมคะแนน Infamy แล้วก็จะทำให้เราได้สมบัติหายากกลับมา เกี่ยวกับระบบต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น เกมจะใส่ระบบแผนที่สมบัติเข้ามาเพื่อเติมเต็มองค์ประกอบในส่วนนี้ครับ การเจอสมบัติจาก Treasure Map จะไป trigger ระบบแจ้งเตือนไปยังผู้เล่นคนอื่น พวกเขาจะออกไล่ล่าเราเพื่อแย่งชิงสมบัติ โดยผู้เล่นที่เป็นฝ่ายชนะเหนือผู้เล่นคนอื่นก็จะได้รับรางวัลล้ำค่านั้นไป รายละเอียดในส่วนที่ 3 ผู้พัฒนาจะเรียกเนื้อหาในส่วนนี้ว่า Kingdom and Kingpin ข้อมูลบอกว่าเมื่อชื่อเสียงของเราโด่งดังขึ้นนะครับ มันจะเปิดโอกาสให้ตัวเอกได้ทำงานร่วมกับโจรสลัดวายร้ายคนสำคัญ เช่นจอห์นสเคอร์ล็อก โจรสลัดระดับนี้จะเปิดโลกโจรสลัดในแง่มุมที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อน ผนวกกับงานว่าจ้างในระดับสูง เช่นภารกิจที่ให้เราบุกโจมตีป้อมปราการและฐานที่มั่นของฝ่ายต่างๆ ซึ่งถ้าให้อธิบายในเชิงของ gameplay มันจะเป็นศึกการต่อสู้ที่มาในลักษณะของลำดับขั้นที่เราจะต้องเอาชนะศัตรู เกมจะเรียกว่า Multi Stage Battle ซึ่งจะเป็นการต่อสู้ที่มีความท้าทายมากยิ่งขึ้นครับ ผู้เล่นจะต้องอาศัยขุมกำลังและกลยุทธ์ในการทำภารกิจให้สำเร็จ ทั้งนี้การร่วมมือกับผู้เล่นคนอื่นก็ยังเป็นตัวเลือกที่จะทำให้ผู้เล่นเอาชนะภารกิจเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นด้วย จากนั้นเมื่อเราเป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงแล้ว ผู้เล่นจะกลายเป็นที่โด่งดังในมหาสมุทรอินเดีย มีความมั่งคั่งและความน่าเกรงขาม แน่นอนว่าเรือของเราก็จะมีแสนยานุภาพในระดับสูง การล่องเรือใน step ต่อไปก็เลยมีเป้าหมายเพื่อเกียรติยศและการสร้างตำนาน โจรสลัดในระดับนี้ถ้าอ้างอิงไปยัง gameplay ผู้บรรยายบอกว่ามันจะเทียบเท่ากับ Infamy Rank 6 ซึ่งก็นำพามาซึ่งภารกิจที่จะประกอบด้วยการเข้าไปช่วยเหลือโจรสลัดคนอื่นๆ กระทั่งเราสามารถสร้างฐานที่มั่นของตัวเองขึ้นมาได้ ในขณะเดียวกันเกมก็จะเปิดระบบตลาดมืด ที่ซึ่งจะมีทรัพยากรที่หาไม่ได้จากที่ไหนให้เราได้จับจ่าย ในทางกลับกันไอเทมที่เราได้มาก็จะขายได้ในราคาแพงที่นี่อีกด้วย ท้ายสุดเมื่อผู้เล่นสามารถปกครองน่านน้ำทะเลของตัวเองได้แล้ว การแผ่ขยายอำนาจเข้าไปยึดครองอาณาเขตของโจรสลัดระดับสูงคนอื่น ก็จะเป็นเป้าหมายต่อไป เพื่อให้ในท้ายสุดผู้เล่นจะได้กลายเป็นราชาแห่งท้องทะเลมหาสมุทรอินเดียนั่นเอง ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับรายละเอียดการเล่นจากวิดีโอเกม preview ก็จะประมาณนี้ครับ เพิ่มเติมก็คือ Skull and Bones จะวางจำหน่ายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ และที่พิเศษก็คือทางผู้พัฒนาจะเปิดให้เล่นแบบ Closed Beta ในช่วงวันที่ 15-18 ธันวาคมนี้ด้วยครับผู้ชมที่สนใจก็ไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในการเข้าเล่นกันดูนะ ซึ่งสามารถเข้าไปทดลองได้ทั้งผู้เล่นในทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ทั้ง PlayStation 5 Xbox Series และก็ PC เอาล่ะท้ายสุดก่อนจากกันไปนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับ Skull and Bones กันบ้าง ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ
สังคมนี้มีกฎ กฎที่ตีตราว่าเราอยู่จุดไหน และมีค่าเพียงใด แต่เจ้าสามารถสร้างหนทางใหม่ได้ และแม้ในยามที่ความตายใกล้มาเยือน จงอย่าหมดหวัง บนผืนดินแห่งโลกใหม่ เจ้าจะตาสว่าง มุ่งมั่นกว่าที่เคย ด้วยหวังเริ่มชีวิตในแบบที่ต้องการ ต่อสู้ภายใต้ผืนธงแห่งตน เราจะช่วงชิงสิ่งที่เป็นของเรา พร้อมแล้ว เราจะออกพิชิตโลกด้วยกัน สังคมอาจมีกฎ แต่วันนี้เจ้าเองคือผู้กำหนดว่าตนอยู่จุดไหน และมีค่าเพียงใด จงเลือกซะว่าจะอยู่อย่างเบี้ยไร้ค่า หรือจากลาเยี่ยงโจรสลัด